กิจกรรมในหนึ่งวันของเราพูดเป็นภาษาจีนว่าอย่างไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนคำศัพท์พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ นี่อาว นี่มันหาว กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปสั้นๆที่จะสอนภาษาจีนง่ายๆนะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบสาม แล้ว วันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำศัพท์ หนึ่งวันฉันทำอะไรบ้าง หรือในภาษาจีนเรียกว่าวัวเตออี้เทียนนั่นเองนะ ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนกันเลยทีเดียวเนาะโอเคค่ะ เริ่มจากศัพท์หัวข้อกันก่อนเลย หัวข้อของเราวันนี้ก็คือวัวเตออี้เทียนวัวฉันเตอแสดงความเป็นเจ้าของ อีหนึ่งเทียนแปลว่าวันวัวเตออี้เทียนก็คือหนึ่งวันของฉันนั่นเอง หลังจากเรียนวัวเตออี้เทียนไปแล้วนะคะ กิจกรรมแรกที่เราต้องทำก็คือการตื่นนอนนั่นแหละถูกไหม เราจะใช้คำว่าฉี่ฉวงนะคะ ฉี่ฉวง ฉี่แปลว่าลุก ฉวงแปลว่าเตียงนะคะ ฉี่ฉวงจึงแปลว่าการลุกจากเตียงหรือว่าการตื่นนอนนั่นเอง ถ้าเราอยากจะพูดว่าวันนี้ฉันตื่นนอน จุดๆๆโมง เราจะพูดว่ายังไง ในภาษาจีนเราจะพูดว่าจินเทียนวอเตียนฉีฉวง สมมุติว่าวันนี้เราตื่นนอน เจ็ดโมงนะคะ เราก็จะพูดว่าจินเทียนวอชีเตียนฉีฉวง จินเทียนวันนี้วอฉัน ชีเตียน เจ็ดโมง ฉีฉวงตื่นนอนนะคะ ตื่นนอนเสร็จแล้วกิจวัตรประจำวันหลังจากนั้นก็คือการแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำ คำว่าอาบน้ำนะคะ เราใช้คำว่าสีจ๋าว สีจ๋าวนะคะ สีแปลว่าซักล้าง เราอาจจะเจอคำนี้บ่อยๆในการซักผ้าล้างจานสระผมล่ะ สระผมเราก็ใช้คำว่าสีโถฝา สีโถฝา สระผมนะคะ โถหัวผม โถฝากระเซ็นผมนี่แหละ สีโถฝาก็คือสระผมนั่นเอง ต่อมาแปรงฟันเราใช้คำว่าซัวหยา ซัวหยา ซัวแปลว่าแปรง หยาแปลว่าฟัน ซัวหยาแปรงฟัน อาบน้ำแปรงฟันแล้วล้างหน้าเราก็ใช้คำว่าสีเหลี่ยมนะคะ สีเหลี่ยม สีตัวเดียวกันเลยนะ ต่อมานะคะก็อาจจะมีการถ่ายหนักถ่ายเบาหรือว่าปัสสาวะอุจจาระนะคะ เราใช้คำว่าเฉียวเปลี่ยนตาเปลี่ยนตามลำดับเลย แล้วหลังจากที่เราทำกิจกรรมส่วนตัวเสร็จแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟัน เราก็อาจจะต้องแต่งตัวและไปทานข้าวเช้า คำว่าแต่งตัวเราใช้คำว่าตาป้านนะคะ ตาป้านที่แปลว่าแต่งตัว อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ แต่งหน้ากันต่อเลย แต่งหน้าเราใช้คำว่าหัวจวง หัวจวงนะคะแต่งหน้าเสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปทานข้าวเช้ากันค่ะ คำว่าข้าวเช้าหรือว่าทานข้าวเช้าเราใช้คำว่าชื่อเจ้าฟาน ชื่อเจ้าฟานนะคะ ชื่อกินเจ้ามาจากเจ้าช่างที่แปลว่าเช้า และก็ฟั่นที่แปลว่าข้าว เจ้าฟั่นจึงแปลว่าอาหารเช้า ชื่อเจ้าฟั่นก็แปลว่าทานข้าวเช้าอ่าหรือว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้ทานข้าวเช้า แต่ว่าดื่มเป็นกาแฟแทนนะคะ เราก็ใช้คำว่า 喝咖啡喝咖啡 หรือ 喝一杯咖啡 ก็ได้นะคะ 喝ดื่ม 一杯หนึ่งแก้ว คาเฟ่กาแฟ หรือน้องๆหนูๆอาจจะดื่มเป็นนมแทน เราก็ใช้คำว่า 喝一杯牛奶喝一杯牛奶หลังจากทานข้าวเช้าเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวไปทำงานหรือไปเรียนกันนะคะ ไปทำงานเราใช้คำว่าช่างปานหรืออาจจะเติมคำว่าชี่ช่างปานก็ได้ชี่ไปช่างปานทำงานชี่ช่างปานหรือ去上学去上学ไปเรียน พอทำงานเสร็จแล้วนะคะ มีการพักกลางวันหรือว่าเรียนแล้วก็พักเบรกนะคะ มาทานข้าวกลางวันกัน เราก็จะใช้คำว่าชื่ออู่ฟานชื่ออู่ฟานนะคะ ชื่อตัวเดิมกิน ฟันก็ตัวเดิมข้าว ทีนี้อูมาจากไหน อูมาจากจงอู่ที่แปลว่าเที่ยงนั่นเอง ชื่ออู่ฟันก็แปลว่าทานข้าวเที่ยง ทานอาหารกลางวัน หลายคนอาจจะทานขนมในช่วงบ่ายนะคะ ทานขนมเราก็ใช้คำว่าชื่อเสี่ยวชื่อเสี่ยวชื่อนะคะ ก็แปลว่าขนม สแน็คอาหารว่างก็ได้นะโอเค ก็ผ่านพ้นมาค่อนวันแล้วนะคะ พอทำงานเสร็จหรือว่าเรียนหนังสือเสร็จแล้วเนี่ย ก็เตรียมตัวเลิกงานหรือว่าเลิกเรียน เราก็ใช้คำว่าเสี่ยปานกับเสี่ยเคออ่าสังเกตดูเมื่อกี้ตอนที่เราจะเข้ามาหรือเราตอนที่เรากำลังจะมาเรียนเราใช้คำว่าช่างใช่ไหมช่างเนี่ยแปลว่าขึ้นหรือแปลว่าเข้าช่างเฉช่างปานนะคะ พอเลิกแล้วเราก็ใช้คำว่าเสี่ยปานเสี่ยเคอเสี่ยแปลว่าลงข้างล่างหรือแปลว่าเลิกก็ได้เสี่ยเคอเสี่ยปานสิ่งที่เราต้องทำหลังจากนั้นก็คือกลับบ้าน กลับบ้านเราใช้คำว่าหุยเจียหุยเจียนะคะหุยแปลว่ากลับเจียแปลว่าบ้านหุยเจียจึงแปลว่ากลับบ้าน กลับถึงบ้านแล้วเราก็อาจจะเตรียมตัวทำอาหารเย็นด้วยตัวเองนะคะคำว่าทำอาหารเราก็ใช้คำว่าจั่วฟานจั่วฟานนะคะจั่วแปลว่าทำฟันก็เหมือนเดิมแปลว่าข้าว ส่วนหลังจากนั้นเราก็มาทานข้าวเย็นกันนะคะข้าวเย็นก็คือหวานฟันหวานฟันนะคะชื่อหวานฟันหวานมาจากหวานช่างที่แปลว่ากลางคืนเย็นนะคะส่วนฟันก็แปลว่าข้าวเหมือนเดิม ชื่อหวานฟันก็คือทานข้าวเย็น ทานข้าวเย็นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บจานล้างจาน ล้างจานเราใช้คำว่าสีหวานนะคะ อย่างที่บอกไปสีซักล้างนะคะ หวานก็แปลว่าจานสีหวานก็คือล้างจานนั่นเอง หรือใครอาจจะใช้คำว่าทำงานบ้านก็ได้ นอกจากล้างจานแล้วก็อาจจะต้องกวาดบ้านถูบ้านเช็ดบ้านเช็ดถูอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราใช้คำว่าจั่วเจียวูจั่วเจียวูนะคะต่อมานะคะ ทานข้าวเย็นเสร็จแล้ว ซักล้างจานเสร็จแล้ว แล้วก็ทำงานบ้านเสร็จแล้ว ก็ถึงเวลาพักผ่อน entertain ตัวเองกันได้แล้วนะคะ หลายคนอาจจะมีอ้ายเห่างานอดิเรกแตกต่างกันออกไป หลายคนเลือกที่จะผ่อนคลายกับการดูทีวี เราใช้คำว่าขั้นเตียนสือขั้นเตียนสือหลายคนเล่นอินเทอร์เน็ตท่องอินเทอร์เน็ตนะคะเราใช้คำว่าช่างหวางช่างหวางหลายคนเล่นเกมหวานโหยซี่หวานโหยซี่ต่อมานะคะพักผ่อนไปแล้วเราก็อาจจะมาฟังเพลงต่อฟังเพลงเราใช้คำว่าทิ้งอินเย่ทิ้งอินเย่ทิ้งแปลว่าฟังอินเย่แปลว่าดนตรีนั่นเองหลายคนอ่านหนังสือเพิ่มเติมความรู้กันไปนะขั้นชู ขั้นชูหรือน้องๆหลายคนอาจจะต้องทำการบ้านนะคะทำการบ้านเราก็ใช้คำว่าจั่วจั่วเย่จั่วจั่วเย่ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือการดูหนังดู Netflix นะคะดูภาพยนตร์เราใช้คำว่าขั้นเตี้ยนหญิงขั้นเตี้ยนหญิงจะเห็นได้ว่าคำว่าขั้นนะคะแปลว่ามองดูนั่นเองใช้ได้กับการดูทีวีดูโทรทัศน์ดูหนังสือก็ใช้ได้เช่นกันหลังจากที่ entertain ตัวเองเสร็จแล้วก็ได้เวลาเตรียมตัวเข้านอนเข้านอนเราก็จะใช้คำว่าจิ้วฉินจิ้วฉินนะคะส่วนนอนหลับเราก็ใช้คำว่าชุยเจียวชุยเจียวนั่นเองโอเคนะคะจบไปแล้วสำหรับกิจวัตรประจำวันในหนึ่งวันของพวกเรานะคะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีได้ศัพท์ไปกันเยอะพอสมควรเลยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะอย่างที่บอกไปว่าอย่าลืมมองทุกอย่างรอบตัวให้เป็นภาษาจีนเพื่อการฝึกฝนในชีวิตประจำวันของเราแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะใจเจียนบ๊ายบาย